มาครับ อีกหนึ่งคันครับ All New Shape นะครับ วันนี้มาขึ้นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นะครับ พลังใบส้มนะครับ เดิมทีเนี่ยทำเป็นเทอร์โบ สามพัน มาแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีการติดตั้งนี่ค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงนะครับ นี่นี่ดูนะครับ ขึ้นบนก็จริงแต่ผมมองว่ามันจะแปลกๆนะครับ ด้วยตำแหน่งเขาเนี่ยเขาใช้เขาเดิมแปลงเจาะขึ้นบนนะครับ แต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งเทอร์โบนะครับ เขาไอเสียงานหล่อนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเดี๋ยวขยับชุดนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเสร็จเป็นยังไงครับ เผื่อว่าเพื่อนๆ New Shape ดูกันอยู่ผมบอกให้เลยนะครับ New Shape เอฟ ห้า พลังใบส้มนี่แม่งของคู่กัน แรงจัดแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลที่ออกมางานติดตั้งจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมเสกให้ใหม่แป๊บเดียวครับ สาม สอง หนึ่ง นี่ครับเรียบร้อยติดตั้งเรียบร้อยครับ เอฟ ห้า พลังใบส้มนะครับ ขึ้นเขาไอเสียงานเหล็กหล่อนะครับตำแหน่งบนนะครับท่ออินเตอร์แก้ใหม่นะครับท่อ ไอ โฟ ใหม่นะครับ ข้อกรองใหม่ จบออกมาเฟี้ยวฟ้าวประมาณนี้นะครับสำหรับงานทางร้านเรานะ ติดตั้งเรียบร้อยครับ test ตั้งบูธให้เรียบร้อยครับผม ส่งงานครับ New Shape เอฟ ห้า พลังใบส้ม แม่งโคตรแรงครับ ผมบอกเลย